สวัสดีค่ะ น้องกัจจังค่ะกัจจังลูก กัจจังลูกพ่ออยู่นี่ลูก กัจจัง กัจจังจ๋า กัจจังจ๋า พ่ออยู่นี่ลูกเอ้า เป็นไงวันนี้หนูดื้อไหมเนี่ย หนูดื้อไหมคะ กินนมเยอะเลยใช่ไหมวันนี้นะลูก โอ้ยตาโตจังเลย กินเยอะมากเลยบ่ลูก นู่นน่ะ คิดถึงพ่อบ่ลูกวันนี้พ่อไปขายไก่ทอดนะวันนี้นะลูก วันนี้ไม่เท่าไหร่เลยลูกวันนี้นะเพราะว่า คนเขาหมดตังค์อะลูกเขาไปเที่ยวแข่งลุงแข่งเรือเงินหมดเลย ก็เลยขายไม่ค่อยได้เท่าไหร่อะลูก พ่อก็สู้นะลูกนะ นวลนวลนวล หนูให้กำลังใจพ่ออะลูก โอ้ สู้ๆนะคะคุณพ่อลูก เออ พรุ่งนี้เราจะตื่นแต่เช้าไหมลูกพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวพ่อจะพาไปเดินเล่นไปไหม ไปเดินเล่นไหมคะ ไปอะเนาะ เดี๋ยวพ่อพาไปเดินเล่นนะพรุ่งนี้นะ พาไปเดินเล่นออกกำลังกายเนาะ ไปวันนี้ พี่มังคุดมากวนหนูไหม ไม่ได้กวนเลยเหรอลูก ไม่ได้กวนอะไรบ่ลูก <laughs> อาบน้ำยังวันนี้นะ
อาบแล้วบอกพ่อ
อาบหรือยังคะอาบแล้วเหรอหนาวไหมลูก หนูร้องไห้ไหมอาบน้ำวันนี้นะ โอ้ไม่ร้องเลยเหรอลูก โอ้ไม่ร้องเลย <laughs> แมวหมดเลยมาขี่คุยเหรอ มาขี่คุยหมอ เพราะว่าหนูขี้คุยมากกว่านะลูก ไม่ดื้อเลยใช่ไหมลูกวันนี้นะ กินแต่นมเลยใช่ไหม
ให้หาแต่นมใช่ไหมลูก
กินนมเหรอลูก หนูกินแต่นม แก้มมัน เป็นแต่หอมเลย ตากำลังโต
วันใหม่บอกว่าบอยู่5 มื้อโตโตขึ้นแล้วมันวะ
มา
<laughs>
ใช่ว่าหนูกินเยอะเนี่ยพี่วันหน่อยไม่เห็นหนู5 วันหนูตัวโตขึ้นเลยเนี่ย ใช่ไหมแต่ว่าหนูกินเยอะเลยใช่ไหมลูก หนูกินเยอะเลยบ่ลูก หนูครบรอบ2 เดือนแล้ว เดือนหน้าก็จะ3 เดือนแล้ว ปกติเราจะทำบุญบ้านพรุ่งนี้ แต่เราเลื่อนนะลูก เนาะเลื่อนอีกเนาะลูกเนาะ พอดีแหละ หนูก็2 เดือนนิดๆนิดๆนะลูกเนาะ โอ้ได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 ้ อะไรคะเอ้ย หนูหิวนมใช่ไหมลูก หิวแล้วใช่ไหมหรือว่าหนูง่วงแล้วลูก หนูง่วงแล้วค่ะหนูพร้อมที่จะนอนแล้วค่ะ หนูง่วงแล้วค่ะ วันนี้นอนกับใครลูกวันนี้นะ จะนอน นอนกับพ่อแล้วนอนกับแม่คะ วันนี้โอ้นอนกับแม่แล้วลูก โอเค นอนกับแม่ก็ได้โอ้ย เอ้ย โอ้ แม่ก็เล่นโทรศัพท์อยู่ลูก แต่แม่เราไม่กินนะ โอ้ยหนูง่วงนอนแล้วค่ะหนูหิวนมค่ะ หนูจะกินนมนอนค่ะ โอเคโอเค
อะไรลูกอะไรอะไร โอ้มาแล้วมาแล้วแม่มาแล้วค่ะโอ้แม่การ์ดน้องการ์ดลูก เป็นอะไรลูก ฮะเป็นอะไร ว้าย โอ้
เอาลูกกินนมมา
มามา
คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะให้น้องกัสจังกินนมก่อนเด้อทุกคน
บ๊ายบายก่อนลูกบ๊าย
บายค่ะฝันดีนะคะบ๊ายบายลูกบ๊ายบายแล้ว บ๊ายบายค่ะ